สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 444 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะลองดูเลยครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆแจ้งน้องได้เลยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก่อนจะไปเริ่มต้นรับชมกับพี่ๆครับขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็ ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามานะครับพี่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกพี่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับพี่ๆนะเวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะครับพี่ๆแล้วก็ ถ้าพี่ๆกดติดตามไม่เป็นนะครับพี่หรือกดไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเรามี ทุกๆวันครับพี่เรามีลงคลิปทุกๆวันตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่เลยครับพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นนะพี่ๆนะเฮงดีพระบ้านมีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่วันนี้โอ้โหพิเศษสุดๆพี่ๆลองดูครับพี่วันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆพี่ๆครับ EP 444 อยากให้พี่ติดตามไว้ครับพี่อยากให้พี่ติดตามไว้จนจบนะพี่ๆนะอยากให้พี่ติดตามไว้จนจบครับพี่ๆนี่จะได้ดูว่าวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันนะพี่ๆนะแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษให้พี่ๆด้วยวันนี้เอาบอกตามตรงเลยว่ามีกิจกรรมพิเศษอยากให้พี่รอดูจนจบนะพี่ๆเนาะวันนี้พิเศษจริงๆพี่ๆเฉลิมฉลอง EP ที่ 444 เลขกำลังสวยเลยครับพี่ๆเอ้าลองดูครับพี่ๆไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ๆเนาะเริ่มต้นรายการแรกกันก่อนเลยครับพี่ๆครับนี่คอยดูนะพี่ๆนะจับตาดูให้ดีพี่ๆระวังพลาดผมบอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆพี่ๆเอ้ารายการแรกวันนี้น้องจะไปไวนิดนึงนะพี่ๆเนาะไปไวนิดนึงนะพี่รายการแรกจะเป็นพระพุทธแบบนี้ครับพี่เนื้อว่านนะพี่นะเนื้อว่านบุเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อว่านบุด้วยเงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆเนื้อว่านบุเงินแบบนี้สวยงามดีเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็น ยักษ์วัลมุดแบบนี้เนื้อโลหะแบบนี้ครับพี่นานๆจะเจอทีนะพี่นะบอกได้เลยว่านานๆจะเจอทีครับพี่ๆแบบนี้หลังรอยจานแบบนี้นะครับพี่ๆนะหลังมีรอยจานแบบนี้เลยลองดูได้พี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะเก่าๆครับพี่ๆครับเนื้อหาโลหะเก่าๆอยากให้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้แล้วเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วยักษ์วันละมุดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสายเหนียวเขารู้กันดีครับพี่ๆอย่างนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลย นี่เมื่อก่อนคนสมัยก่อนจะบอกว่าถ้าเขาเรียกว่าพี่ของยักษ์วรมุตองค์เดียวอยู่พอแล้วครับพี่นี่เลยเดินเข้าใส่ได้เลยนะ <laughs> อย่างว่าเขาว่าอย่างนั้นนะพี่เนาะอันนี้เขาเล่ากันมาอย่างนั้นนะพี่เนาะแบบนี้เขาบอกว่าตำนานสายเหนียวเลยพี่ๆลองดูยักษ์วรมุตแบบนี้เอา400 บาท แล้วเนื้อโลหะแบบนี้ครับพี่ไม่ค่อยเคยเจอไม่ค่อยได้เคยเห็นนะครับพี่เอา400 บาทเท่านั้นนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระชุดไตรภาคีพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาแบบนี้พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษก215แบบนี้ครับพี่พระเล็กๆมาในชุด3องค์แบบนี้ครับพี่ๆพระเล็กๆมาในชุด3องค์แบบนี้ผิวหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ผิวหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบอย่างนี้เอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ครับพี่รูปถ่ายหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้หลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆลองดูรูปถ่ายเก่าๆแบบนี้สวยงามดีหลังปั๊มตาวัดแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามเนาะพี่ลองวัดประดู่ชิมพีแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่หลวงปู่โต๊ะโอ้โหผมบอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้หลวงปู่โต๊ะก็ยังดังอยู่ครับพี่ๆครับนี่ข้ามไปถึงต่างประเทศต่างประเทศก็รู้จักครับพี่สิงคโปร์มาเลฮ่องกงรู้จักครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูครับพี่รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างนี้เอา400 บาท รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูครับพี่ พระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เก่าๆครับพี่ชิ้นตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยพระกรุเก่าๆแบบนี้พระร่วงนั่งครับพี่ลองดูเนาะเก่าดีครับพี่ๆลองดูนี่เก่าๆลองดูในซอกในมุมแบบนี้ครับพี่ๆความเก่ายังอยู่ให้เห็นอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ ซอกความเก่าความค่าความเก่าแบบนี้ยังอยู่อย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับเอา300 บาท นี่พระกรุเก่าๆแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาเป็น เหรียญปก8รอบหลวงปู่ทิมพี่ๆลองครับพี่ที่ระลึกอายุครบ8รอบหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยๆคมๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆคมๆตอกโค้ดอย่างนี้เลยครับพี่ต่อโค้ดอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหสวยงามคมชัดดีพลาสติกเขาอาจจะเก่าไปนิดนึงครับพี่ดูแตกลายงาแบบนี้เลยครับพี่เก่าๆแตกลายงานแบบนี้เลยครับพี่หลวงปู่ทิมไตรมาส18แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ปกไตรมาส18แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนะนี่ครับพี่ที่ระลึกอายุครบ8รอบอย่างนี้ครับพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่สวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆอย่างนี้นะถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา400 บาท ปก8รอบหลวงปู่ทิมเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อกันครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงแบบนี้2469ครับพี่ๆครับหลวงพ่อกันวัดพระญาติแบบนี้ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อกันนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ดูนะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี้หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีแล้วเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยโอ้โหดู สวยงามดีครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เอา400บาท เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นนี่เลยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ๆนี่วันนี้มีมา2องค์นะพี่นะมีมา2เหรียญแบบนี้ครับพี่รุ่นแรกกับแจกทานครับพี่ๆครับนี่รุ่นแรกกับแจกทานแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ๆลองดูเอาเริ่มต้นที่เหรียญรุ่นแรกก่อนแล้วกันพี่เนาะรุ่นแรก07หรือเปล่าถ้าน้องจำไม่ผิดนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะเก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูยังดูสวยงามดีนะพี่ๆนะยังดูสวยงามดีแล้วผิวหิ่งๆบ้านๆแบบนี้พี่ลองดูนี่หิ่งๆบ้านๆแบบนี้เลยได้มาแบบนี้ได้มาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพยายามเก็บรักษาไว้ให้แบบนี้ครับพี่ผมได้มายังไงก็จะเก็บไว้ให้อย่างนั้นนะครับพี่ลองดูเนาะไม่มีการปัดออกครับพี่อย่างเงี้ยที่จริงเช็ดถูทำความสะอาดให้ออกก็ได้ครับพี่ๆแต่อยากให้เห็นคงความเก่าคงความบ้านๆให้เห็นอย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพระบ้านๆอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีอย่างนี้ครับพี่ๆนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอายุ79ปีพรรษาที่59เหรียญครั้งที่1แบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์อย่างนี้ครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับนี่ตัวตัดแบบนี้เลยตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับตัวตัดแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆอย่างนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมเหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เหรียญแจกฟรีที่เขาบอกว่ามีมูลค่าสูงพอสมควรเลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เป็นรูปหลวงพ่อพรหมนั่งเต็มองค์นะพี่เนาะอยู่ในระฆังแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ๆสังกติยาวนะพี่เนาะแบบนี้สังกติยาวแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่ๆโอ้โหหลวงพ่อแจกตอนไปทำบุญที่วัดครับพี่ๆเหรียญนี้หลวงพ่อแจกตอนไปทำบุญที่วัดแบบนี้สวยงามดีหลังยัน10ครับพี่ๆพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ๆเนาะพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแบบนี้แต่ยังดูสวยงามดีอย่างนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอา400บาท เหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมครับพี่ๆเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆโอ้โหดูเหรียญพรมสี่หน้าเหรียญพรมสี่หน้าแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูเนาะแล้วดูครับพี่นี่ดูแค่เห็นตัวยันตัวเดียวก็พอแล้วพี่เห็นตัวยันตัวเดียวก็เพียงพอแล้วเนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่เหรียญพรมสี่หน้าหลวงปู่ดูครับพี่ๆณซ่อนหางแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆณซ่อนหางแบบนี้สวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่เนาะเหรียญข้าวหลามตัดพรมสี่หน้าแบบนี้แล้วเหรียญสวยงามจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูแบบนี้ครับพี่เหรียญสวยงามคมชัดมากๆเลยครับพี่ๆครับลองดูเนาะนี่ตัวอักขระตัวยันเป็นไงพี่สวยงามดีแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูณชาลิติแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ๆครับนี่เหรียญพรมสี่หน้าหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้มาพร้อมตลับ1ใบครับพี่ๆลองดูห่วงเดิมๆเขาก็ให้อยู่นะพี่นะนี่ห่วงเดิมๆเขาก็มีให้อยู่อย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเห็นรอยจานตัวนะตัวนะซ่อนหางตัวเดียวแบบนี้ผมว่าโอ้โหสุดแล้วครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆเอา700 บาท เหรียญพรมสีหน้าหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆเอา700 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นพระปิดตาพังพการนะพี่เนาะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้ครับพี่ๆ number 572ครับพี่ๆ number 572แบบนี้พระปิดตาพังพการหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเนื้ออัปปาก้าสวยงามดีครับพี่รายละเอียดเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าสวยงามคมชัดมากๆครับพี่ๆครับนี่ดูสวยงามคมชัดมากๆแบบนี้เลยแล้ว number ครับพี่572นะพี่เนาะมีต่อโค้ด1ตัวแบบนี้ครับพี่ๆมีต่อโค้ด1ตัวแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาพังพการหลวงปู่ศิลามหาสิริจันโทแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เลย12นักกษัตริย์แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้เนื้ออัปปาก้านะสวยงามดีเอา500 บาท อย่างนี้เอา500 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่ๆเหรียญพระหล่อนะพี่เนาะเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ท้าวเวสสุวรรณเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเก่าจัดสวยจริงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ท้าวเวสสุวรรณนี่เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีนะใต้ฐานมีรอยจานไหมไม่มีรอยจานนะพี่ๆเนาะแบบนี้เป็นเนื้อสำริดครับพี่ๆเนื้อสำริดออกแก่เงินแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะพระหล่อใหญ่ๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทไม่น่าเชื่อครับพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นบอกแล้วว่าวันนี้เอามาแบ่งปันแล้วผมบอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะพี่นะลองดูให้ลองดูก่อนพี่นี่ดูในซอกแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟครับพี่ๆสวยงามดีครับขี้เบ้ายังเกาะติดอย่างเงี้ยพี่ดูครับขี้เบ้ายังเกาะติดแบบนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะดูโอ้โหดูแล้วเนื้อหาโลหะเขาก็สวยครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะพี่ๆนะ <coughs> เป็นอีกหนึ่งวัดที่ออกครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะพี่ๆนะก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากเหมือนกันนะพี่ๆครับพี่ๆอย่างนี้เลยหล่อเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟครับพี่หล่อเก่าสวยงามดีแบบนี้อยากให้พี่ลองดูครับพี่ๆอยากให้พี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้โอ้โหเก่าจัดสวยจริงจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูเอา400 บาท หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟครับพี่ๆเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆรายการต่อมาเป็น ลาหูครับพี่ลาหูเนื้อเมฆพัดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ลาหูเนื้อเมฆพัดแบบนี้เก่าๆเลยพี่ๆมีการปิดทองไว้ด้วยแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่มีการปิดทองไว้ด้วยอย่างนี้แล้วมีรอยจานนะพี่ๆนะดูเห็นไหมครับพี่รอยจานตรงนี้เลยพี่ๆลองดูนี่มีรอยจานนะพี่ๆนะมีรอยจานอยู่ครับพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆนี่ลาหูแบบนี้เป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอา300 บาท เนื้อเมฆพัดเอา300 บาทเท่านั้นผมบอกได้เลยว่าหาราคาแบบนี้ไม่เจอแล้วครับพี่ๆลองดูเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาเป็น นางกวักครับพี่ๆเป็นเหรียญหล่อนางกวักข้างกระหนกแบบนี้ครับพี่เป็นข้างลายข้างกระหนกแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับพี่ๆครับนี่เหรียญหล่อนางกวักหลวงพ่ออิ่มครับพี่สวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้นะผมบอกได้เลยว่าหลวงพ่ออิ่มนะครับพี่ก็นางกวักเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่โลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาแบบนี้เก่าดีสวยดีโลหะเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ครับพี่เก่าดีเอา300 บาท หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมานะพี่ๆนะเป็นเหรียญเป็นพระหล่อครับพี่นี่พระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆวัดสุทัศน์ครับพี่หล่อเก่าๆแบบนี้สายวัดสุทัศน์พี่ๆลองดูครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะนี่พี่ไม่ต้องห่วงครับพี่ปึงปึกๆเลยพี่ๆลองดูนี่ดูเก่าจัดแบบนี้แล้วดูครับพี่นี่ดูตามสไตล์พระหล่อนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูในซอกเงี้ยผมชอบนะเวลาดูพระหล่อเก่าๆนะครับพี่ถ้าเป็นพวกพระพุทธนะพี่น้องหรือว่าเป็นพระหล่อเก่าๆแบบนี้ชอบดูในซอกก่อนพี่ดูในซอกก่อนธรรมชาติในซอกแบบนี้มันบ่งบอกได้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ในซอกในมุมนะครับพี่ลองดูอย่างนี้ครับพี่เขาจะมีเสน่ห์อยู่ตามนี้ครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้หล่อเก่าๆแล้วเรามาดูพระผิวที่เขาเปิดดูครับพี่ว่าผิวเขาเป็นยังไงเนาะโลหะเก่าดีหรือเปล่าแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเพราะเราจะเห็นเนื้อในของโลหะได้ชัดเจนจากจุดที่เขาผิวเปิดแบบนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีนี่เลยครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้เก่าๆอย่างนี้เลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆดูในซอกเป็นไงพี่นี่ดูนะถ้าพี่เวลาลงกล้องนะพี่เขาจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะพี่ๆเนาะเพราะว่าในซอกนะพี่มันโฟกัสยากนิดนึงเนี่ยเห็นไหมครับพี่อย่างนี้โอ้โหอย่างนี้แค่นี้โดนใจแล้วครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูเอา400 บาท นี่อย่างนี้เอา400 บาทครับพี่ๆครับ ลองดูนะพี่ๆนะหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆหล่อเก่าๆครับพี่ลองดูเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆเป็น เหรียญทองแดงนะพี่ๆนะเหรียญทองแดงแบบนี้ครับพี่ๆประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้หลวงปู่ศุขประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆบ้านๆอย่างนี้เลยครับพี่ๆลองดูนี่เก่าๆบ้านๆแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆเก่าจัดสวยจริงแล้วเป็นเนื้อทองแดงผมบอกได้เลยว่าเนื้อทองแดงนี่หาค่อนข้างยากนะพี่ๆนะหาค่อนข้างยากเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ประภามณฑลข้างรัศมีแบบนี้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าผิวหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆหิ่งๆบ้านๆได้มาแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าดีสวยดีหาค่อนข้างยากนะพี่ๆนะบอกได้เลยว่าหาได้ค่อนข้างยากเลยครับพี่ๆแบบนี้เนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆเก่าดีเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเหรียญหล่อห้าเหลี่ยมพระพุทธชินราชเหรียญหล่อห้าเหลี่ยมพระพุทธชินราชแบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆเก่าจริงสวยจริงแบบนี้เนื้อโลหะเก่าๆครับพี่ๆครับนี่ชินราชห้าเหลี่ยมแบบนี้เก่าดีเลยพี่ๆลองดูเก่าๆแบบนี้จัดจ้านจริงๆครับพี่ๆครับนี่จัดจ้านจริงๆเลยแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระพรหมพี่ๆครับพระพรหมแบบนี้เนื้อตะกั่วนะพี่ๆนะพระพรหมเนื้อตะกั่วแบบนี้อยู่ในตลับเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้ครับพี่ลองดูเขาเขียนปีพ.ศ. 2408แบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆเป็นพระพรหมนะพี่ๆเนาะพระพรหมครับพี่ๆเนื้อตะกั่วแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูอย่างนี้น้องไม่ทราบที่จัดไปให้พี่ๆเลยครับพี่ๆอย่างนี้จัดไปให้กับพี่ๆเลยลองดูครับพี่ๆนี่เขามีตัวยันใต้ฐานแบบนี้ด้วยนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าดีครับพี่ๆเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอย่างนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีด้านหลังจะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้ปี2408เขาระบุไว้อย่างนั้นนะพี่เนาะลองดูแบบนี้น้องไม่ทราบที่จริงๆพี่ๆเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นสายเครื่องรางกันบ้างพี่ๆท่านใดชอบสายเครื่องรางจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้จัดไปเลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เนาะพี่ๆเนาะนี่เลยพี่ๆลองดูนี้อย่างนี้นะพี่ๆนะเป็นลูกอมครับพี่ๆลูกอมแบบนี้ครับพี่ๆครับ <coughs> ลูกอมแบบนี้เลยครับพี่ๆถักเชือกกลมๆแบบนี้นะพี่เนาะถักเชือกกลมๆแบบนี้ครับพี่ๆแล้วก็มีการลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ลงรักปิดทองมาแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้พระเนื้อผงเก่าๆสวยๆเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูหลังยันคมชัดลึกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลังยันคมชัดลึกแบบนี้เลยเก่าจริงสวยจริงครับพี่ๆคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนาะพี่เนาะพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆได้ความเก่าเข้มขลังดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับหลังยันลึกๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะหลังยันลึกๆแบบนี้เอาพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆเอา400 บาท เลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นแม่นางกวักครับพี่ๆแม่นางกวัก4ส่วนแบบนี้ครับพี่ปีหมูนะพี่ๆนะแม่นางกวัก4ส่วนปีหมูแบบนี้หลังจะเป็นพระปิดตากระสิงพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูตรงพี่น้องอย่างนี้ครับพี่สิน4ส่วนแบบนี้หาค่อนข้างยากนะพี่ๆนะสิน4ส่วนแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหาค่อนข้างยากครับพี่ๆลองดูนี่เลยปีหมูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดเกิดปีกุลอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีสวยดีครับพี่ๆเป็นแงนะเป็นแงแงแกะแบบนี้ครับพี่แงแกะแบบนี้พระปิดตาสิงห์แบบนี้หลวงพ่อเดิมครับพี่ๆลองดูแง4ส่วนแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป400 บาท นี่4ส่วนเอาไป400 บาทพอพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระศิวลีนี่พระศิวลีเก่าๆแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆนี่อุดตะกรุด1ดอกครับพี่ๆครับอุดตะกรุดใต้ฐาน1ดอกแบบนี้เป็นพระศิวลีพระเนื้อผงออกเป็นเนื้อผงธูปแบบนี้ครับพี่แน่นๆเลยพี่ผมบอกได้เลยว่าแน่นๆจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีแบบนี้รายละเอียดติดคมชัดมากๆพี่ๆมวลสารนี่อัดแน่นจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนะอย่างนี้ครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้หลังยันตรีวัดประดู่ฉิมพีหลังยันตรีแบบนี้ครับพี่ๆอุดตะกรุด1ดอกครับพี่ๆลองดูนี่อุดตะกรุด1ดอกแบบนี้นะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้อุ้ยลวงไปแล้วพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่ๆเนาะลองดูครับพี่อย่างนี้เลยพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นจันลอยพี่ๆลองดูจันลอยหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับนี่เลยพระผงเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่ๆครับนี่มีตลับพุกให้แล้ว1ใบครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีลองดูครับพี่ๆแบบนี้พระผงจันลอยครับพี่ๆพระผงจันลอยแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพระเล็กๆน่ารักน่าใช้แล้วอันนี้มีตลับพุกให้แล้ว1ใบพี่ๆเอาไปใช้ติดตัวได้เลยครับพี่ๆครับเก่าดีนะพี่ๆเนาะอย่างนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังก็ชัดเจนแบบนี้ครับพี่ลึกเลยครับพี่คมชัดลึกแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นรูปถ่ายล็อกเก็ตพี่รูปถ่ายล็อกเก็ตแบบนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญครับพี่ๆพระมงคลเทพมุนีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่อันนี้ครับพี่ตัวยันตัวเดียวกับเหรียญภัตตาหารนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ตัวยันตัวเดียวกันเลยกับเหรียญภัตตาหารแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญถวายภัตตาหารหรือเปล่าน้องก็จำชื่อไม่ได้นะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยนะนี่ครับพี่นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีแบบนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นแหวนแบบนี้ครับพี่แหวนพิรอดแบบนี้นะพี่เนาะจุ่มรักมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแหวนพิรอดแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆได้ความเก่าคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่ดูนะได้ความเก่าคลาสสิกดีแบบนี้เอาไปจุ่มรักครับพี่จุ่มรักมาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่นะจุ่มรักมาแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา300บาท แหวนพี่รอดแบบนี้ครับพี่ๆลงจุ่มรักมาเลยครับพี่ๆจุ่มรักมาเต็มๆแบบนี้เลยเก่าๆดีครับพี่ๆอย่างนี้เนาะเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับและรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเตียงนี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะพี่ๆนะเนื้อทองฝาบาทแบบนี้รอยจานเต็มๆพี่ๆไม่ต้องห่วงครับพี่รอยจานเต็มๆแบบนี้แต่อาจจะจานแผ่วๆนิดนึงนะพี่น้องไม่ได้กดชัดมากครับพี่แต่ว่าจานเต็มแบบนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยตะกรุดครับพี่ตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะพี่น้องอั่วข้างในนั้นน่าเป็นทองแดงนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทองแดงนะพี่ๆนะเคยดูอยู่ครับพี่เคยดูอยู่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูนี่ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเป็นทองแดงนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยทองแดงครับพี่ทองแดงครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่ทองแดงทองแดงแน่นอนครับพี่ๆลองดูเลยเดี๋ยวนะให้พยายามลงกล้องให้พี่ดูให้ชัดเจนครับพี่ๆอย่างเงี้ยทองแดงแน่นอนพี่ๆลองดูเนาะข้างในนะพี่ข้างในแบบนี้เป็นทองแดงนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูรอยจานแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูรอยจานแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆตะกรุดฝาบาทนะพี่น้องหลวงพ่อเตียงครับพี่ๆลองดูวัดเขารูปช้างจังหวัดพิจิตรแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้รอยจานเต็มเต็มทั่วดอกแบบนี้ครับพี่ๆอาจจะไม่ได้กดรุนแรงมากนะพี่น้องแต่ก็เห็นชัดดีครับพี่ๆลงกล้องเราก็เห็นชัดดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยนะตะกรุดเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับนี่ตะกรุดเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เนาะพี่ๆเอา400บาท อย่างนี้ครับพี่ๆเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปแล้วพี่ๆบอกว่าไหนละโปรโมชั่นพิเศษพี่ๆลองดูอ้าววันนี้ลองดูครับพี่เอาเป็นถุงสุ่มบ้างนะพี่ๆเนาะถุงสุ่มบ้างครับพี่ๆลองดูแบบนี้เอาโปรโมชั่น 444 นี่เองครับพี่ๆ EP 444 พี่ๆลองดูอันนี้ถุงแรกครับพี่ๆลองดูนะจะมีข้างในจะบรรจุพระ3องค์ครับพี่ๆข้างในจะบรรจุพระ3องค์แบบนี้อันนี้ถุงที่1นะพี่ๆนะถุงที่1แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยครับพี่มีพระ3องค์พี่ๆไม่ต้องห่วงมีพระ3องค์แบบนี้เอาไปสุ่มดูครับพี่ๆเอาไปสุ่มดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่นี่นะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเอามาเล่นเป็นกิจกรรม444นะพี่เนาะแบบนี้เอา444 บาท ข้างในเนี่ยพี่มีพระ3องค์แน่นอนนะพี่ๆเนาะเนี่ยครับพี่ลองดูเนี่ยเห็นห่วงไหมพี่เห็นห่วงไหมเนี่ยองค์ที่3เนี่ยอ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวพี่ๆเห็นนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่ในข้างในบรรจุพระ3องค์นะพี่เนาะแบบนี้เอา444 บาท นี่ครับพี่ลองดูนะเอาถุงที่2วันนี้มีมาแบ่งปัน2ถุงพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่ๆมีพระ3องค์เหมือนกันนี่ให้เห็นนิดนึงให้เห็นนิดนึงมีพระ3องค์เหมือนกันครับพี่ๆลองดูเนาะมีพระ3องค์เหมือนกันมีพระ3อย่างเหมือนกันแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยอันนี้ถุงที่2มีพระ3องค์เหมือนกันครับพี่ๆเอา444 บาท นี่ลองดูครับพี่อันนี้ถุงที่2นะไม่มีการสับเปลี่ยนพระแน่นอนพี่ๆลองดูครับพี่ไม่มีการสับเปลี่ยนพระอย่างแน่นอนพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะถุงที่1ถุงที่2พี่ชอบถุงไหนบอกมาครับพี่ๆลองดูครับพี่เอาถุงละ444 บาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 444 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆมีกิจกรรมมาให้ด้วยนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆชอบถุงไหนบอกน้องได้ชอบรายการไหนบอกน้องได้นะพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยครับพี่ๆแต่ว่ารายการที่อยู่ในถุงเนี่ยผมไม่แกะมาให้ดูนะพี่ๆนะถุงสุ่มให้พี่เอาไปเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ดีครับพี่เอาไปแกะลุ้นเอานะพี่เนาะว่ามีพระอะไรบ้างแต่ผมบอกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าพระทุกรายการนะครับพี่ขาย <laughs> ถ้าเอามาลงนะพี่ราคาอย่างน้อยก็ต้ององค์ละ300แล้วครับพี่ๆอันนี้มี3องค์ในถุงเนี่ยครับพี่ทุกถุงนะพี่เนาะถุง1ถุง2เนี่ยมีพระ3องค์นะพี่ๆนะเอาราคาแค่444 บาทเอาเป็นแค่พิเศษ EP นี้ EP เดียวนะพี่เนาะเฉลิมฉลอง EP ที่444นะพี่เนาะเอาวันนี้ครับพี่ๆวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะสำหรับเย็นๆวันพุธแบบนี้ขอให้พี่ทุกท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพี่ๆวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ